สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 4 เดือน 5 25 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของลิเวอร์พูลโดยเต็มๆเลยนะครับผมก็จะมีเรื่องของหงส์ฟาดเรอัลเข้าชิงลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์ที่เหลือ และก็เรื่องของคล็อปป์สร้างสถิติเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดพร้อมแล้วไปฟังกันครับ หงส์ฟาดเรอัลเข้าชิง จบกันไปแล้วคู่ระหว่างบียาร์เรอัลกับลิเวอร์พูลโดยเจอกันเป็นนัดที่ 2 ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองโดยลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 แต่กว่าชนะได้ครึ่งแรกลิเวอร์พูลโดนไปก่อน 2-0 ครึ่งหลังลิเวอร์พูลพลิกเกมกลับมาชนะได้ มาดูที่สถิติบียาร์เรอัลถึงทำดีในช่วงแรกแต่ก็ยังเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่ โดยยิงไป 5 ลูกตรงกรอบ 2 ลูก การครองบอล 43% เป็น 2 ประตู ด้วยการทำประตูของโบเลอีดิยาในนาทีที่ 3 และฟรองซิส กองเกอแลนในนาทีที่ 11 ส่วนลิเวอร์พูลในครึ่งหลังทำได้ดีกว่ายิงไป 15 ลูกตรงกรอบ 5 ลูก การครองบอล 57% เป็น 3 ประตู โดยการทำประตูของฟาบินโญ่นาทีที่ 62 หลุยส์ ดิอาซนาทีที่ 67 และซาดิโอ มาเน่ในนาทีที่ 74 ยิงไปแบบรัวๆ ตอนนี้ก็เหลืออีกระหว่างคู่เรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชิงลุ้นเข้ารอบชิงชนะเลิศที่จะไปเจอกับลิเวอร์พูลในเวลาตี 2 นี้ โดยถ้าได้ผู้ชนะแล้วจะไปเจอกันในวันที่ 29 พฤษภาคม 65 นี้ ลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์ที่เหลือ การที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะบียาร์เรอัลทำให้เพิ่มโอกาสลุ้นแชมป์ด้วยกันถึง 3 ถ้วย ไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์รายการเอฟเอคัพที่เจอกับเชลซีในวันที่ 14 พฤษภาคม 65 ลุ้นแชมป์รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่ โดยลิเวอร์พูลตามหลังอยู่ 1 แต้ม ถ้าดูโปรแกรมที่เหลือลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์ แอสตันวิลล่า เซาท์แฮมป์ตัน และวูล์ฟแฮมป์ตัน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับนิวคาสเซิล วูล์ฟแฮมป์ตัน เวสต์แฮมยูไนเต็ด และแอสตันวิลล่า ถ้าดูโปรแกรมแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าลุ้นให้เรือใบสะดุดและลิเวอร์พูลชนะที่เหลือทั้งหมด ก็จะมีลุ้นแชมป์ ส่วนอีกรายการชิงแชมป์รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับระหว่างเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเจอกันในวันที่ 29 พฤษภาคม 65 นี้ คล็อปป์สร้างสถิติเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกมากที่สุด เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลสร้างสถิติเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดหลังจากที่พาทีมเอาชนะบียาร์เรอัลโดยเข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก 3 ครั้งในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ภายใต้การคุมทีมของคล็อปป์ทำให้เจ้าตัวเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศรายการนี้มาแล้วถึง 4 ครั้ง รวมครั้งแรกกับดอร์ทมุนด์อีกด้วย ทำให้คล็อปป์กลายเป็นผู้จัดการทีมคนที่ 5 ในประวัติศาสตร์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เข้ารอบชิงชนะเลิศถึง 4 ครั้ง รวมกับมาเซโล ลิปปี้ แกนมูสน้อย คาร์โล อันเชลอตติ และเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ